ตอนนี้ครับพร้อมแล้วทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแบบนี้ในช่วงนี้ขอเสียงกรี๊ดขอเสียงปรบมือด้วยครับต้อนรับคุณมุกมุกดา
วันนี้พ่อจ๋าไม่มานะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
โอเคครับขอเสียงกรี๊ดขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะโอเคครับก่อนอื่นเลยครับหลายท่านสงสัยครับอีกท่านหนึ่ง ไปติดภารกิจอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อีกท่านหนึ่ง
ฮะอีกท่านหนึ่ง
ติดภารกิจค่ะ เขาติดถ่ายละคร ไม่งั้นก็ได้มาด้วยกันแล้วค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวที่ไม่สามารถแทนได้นะ
โอ๊ย
<laughs> เป็นตัวแทนที่ไม่สามารถแทนได้
พี่ มาอยู่เป็นเพื่อนหนูก่อน
<laughs> โอเคครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวจะนะฮะให้ฝากบอกในเรื่องของกระแสนะครับจากละครโซ่เวรีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กระแสตอนนี้ก็ยังอยู่ค่ะก็ยังดีใจที่แบบแฟนๆ
ครับ
ทุกๆ คนก็ยังเหนียวแน่นกับเราทั้งคู่อยู่คอยติดตาม
ครับ
support เราทั้งคู่เวลาเราไปงานอยู่ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจมากๆ แล้วตอนนี้
ครับ ครับ
มีเรื่องที่น่ายินดีคือเราจะมีละครกลับมาคู่กันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ยังไงครับผม ว้า ว
คือแบบทุกคนรอค่ะ ทุกคนรอก็แบบวันนี้ผลออกมาแล้วเราได้เล่นด้วยกัน
นะฮะ ครับ นี่นะฮะติดตามเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้เอ๊ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับทีมงานบอกเอ๊ะ โอ้นะฮะไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้ครับนะครับมีอีกหนึ่งคนครับอยากจะมาร่วมพูดคุยด้วย
เหรอ โถโถพ่อจ๋าพ่อจ๋าก็มา
นะฮะอ้าวขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ยเสียงไม่ดังไม่รับสายจริงด้วย
ใช่แล้ว นะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องเห็นหน้านะฮะถึงจะมานะครับ
โอเค เราจะรับแล้วนะ
จะรับแล้วนะ อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว มาแล้วนะโห
ฮัลโหล
นะครับแม่
ฮัลโหล
นะฮะคือเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไมค์จ่อให้แล้วกัน
นี่ทุกคนได้ยินนะ
ผมอาจจะแบบว่าเป็น
ขึ้นยังพี่ได้ยินไหมมันได้ยินไหมได้ยินไหมเข้มพูดสิ เข้มพูด เข้ม
เดี๋ยวนี่และท่านจะเอ๊ะอันนี้ใครฮะใครฮะเสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวให้คุณมุกครับนะฮะให้กับ
เดี๋ยวหนูแพนกล้องให้
นะฮะแฟนๆของได้เห็นนิดนึง
ทุกคนเขาคิดถึงพ่อจ๋านะคะพ่อจ๋าไม่ยอมมานะคะ
ครับ พ่อจ๋าติดภารกิจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะติดภารกิจอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ติดภารกิจอยู่ใช่ไหม
กำลังถ่ายอยู่
กำลังถ่ายอยู่กำลังจะขึ้นฮอนะคะทุกคน
นะฮะหลายคนที่นี่คิดถึงครับนะครับฝากความคิดถึงหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ อยากไปมากเลยอะ
อยากไปมากเลยแม็คโครค่ะงานหน้าต้องมาแล้วค่ะ
คุณเข้มครับอยากไปนี่คือยังไงฮะอยากจะมาหาใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
<laughs> ครับ ตายแล้วคนทางนี้เยอะซะด้วยสิเข้ม
<laughs> โอเคโอเคนะครับขอเสียงหนึ่งครั้งด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
นะฮะขอบคุณคุณเข้มด้วยนะครับเรียกว่ามาเซอร์ไพรส์กับทุกท่านด้วยนะครับพอดีวันนี้ติดภารกิจนะครับ
ขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ นะครับคุณเข้มไม่วางครับผมจะอยู่กับเราต่อ
ขอให้ปลอดภัย
<laughs> นะฮะคุณเข้มมีฝากอะไรด้วยเหรอฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
เอาจะฝากไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ไอ้ของหนูของหนู
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับแม่นะฮะเรียกว่าติดภารกิจเนอะจริงๆอยากมามากๆเลย
ใช่ค่ะจริงๆอยากมาเราพยายามเคลียร์วันกันหลายวันอยู่แต่ว่า
ครับ ครับผม
สุดท้ายมันไม่ตรงกันแต่ว่างานหน้างานอื่นๆหรือว่าก็น่าจะมีตรงกันอีกค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับแต่นะฮะที่บอกว่าความคิดถึงเนอะนะฮะก็ส่งมานะครับเรียกว่าผ่าน
ใช่ ส่งมา
มาให้กับทุกท่านด้วย
ใช่
นะครับ
นานๆทีจะมาคนเดียวไงเขาก็กลัวว่าเราจะรอดหรือเปล่า
<laughs> โอเคไม่ต้องห่วงครับนะฮะอันนั้นคุณเข้มอันนี้คุณอะไรนะฮะ
<laughs> ฮะ อะไรนะ
คุณมืดเหรอครับ โอ้โหผมดูแบบมืดมนขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ <laughs> พอตัดภาพไปเห็นหน้านี้พอดีเลยครับ
หน้าเบะปาก
โอเคนะฮะแต่เลยฮะจะ
คะ พี่หนูมีผู้ช่วยหนูเขาโอเค
เมื่อกี้ก่อนที่ผู้ช่วยจะมาครับผมเห็นคุณมุกครับเหมือนจะหยิบอันนี้มาปั่นเลยนะฮะ
เฮ้ยพี่หนูก็ไม่หนักขนาดนั้น
แซวเล่นแซวเล่นนะฮะมีนี่โอ้คืออยากจะบอกว่า ครบทุกอย่างแบบนี้มีจำหน่ายที่แม็คโคร
ใช
นะครับมาซื้อกันได้เลยนะมาแล้วผ่านเข้ารอบมาแล้ว
่
นะฮะ10 ท่านผู้โชคดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะฮะว่ารสชาติเมนูนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเมนู special ต้องบอกว่าสุดพิเศษจริงๆนะฮะสตรอเบอรี่ Fruit Love นั่นเองนะฮะ
ปึ๊บ
เรื่องของสูตรตรงนี้นะครับ
อะไรต่อคะ
เรามีการจดลิขสิทธิ์ไหมครับคุณมุกครับ
ต้องจดแล้วล่ะค่ะ
<laughs> เพราะว่า
เดี๋ยวมีคนมาขโมยสูตรหนู
<laughs> ต้องจดนิดนึงนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องจดแล้ว ครั้งแรกในชีวิตเราต้องจด
<laughs> ว้าวเรียกว่าเมนูครั้งแรกในชีวิตเลยโอ้โหนี่คือผู้โชคดีนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
อร่อยขนาดไหนยังไงเดี๋ยวมาลองนะฮะซึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเราใส่นม
ขั้นตอนในการทำนะฮะคุณมุกนะครับก็เดี๋ยวจะถือที่ปั่นวางแล้วก็กดสวิตช์นะฮะ <laughs> แค่นั้นนะฮะก็เสร็จแล้ว <laughs> นะฮะมีสตรอเบอรี่เนาะ นะฮะใส่น้ำแข็งลงไปอย่างตัวสตรอเบอรี่เนี่ยเขามีตัวไซรัปอยู่แล้วนะฮะ
ได้
ในระหว่างปั่นนะครับโอ้โห มา คุณมุกครับเหงาไหมฮะ
ฮะ
เหงาไหมเหงาไหมปิดเครื่องปั่นแป๊บหนึ่งเหงาไหมฮะ
เหงา
เหงา เนี่ยฮะที่ยืนอยู่นี่ครับทำยังไงดีฮะมาช่วยครับประกบซ้ายขวาครับแต่
อ่า
เว้นระยะนิดหนึ่ง มาช่วยส่งกำลังใจหน่อยครับซ้ายขวาซ้ายขวาประมาณโต๊ะนะประมาณโต๊ะนะประมาณนี้
ได้เลยครับ หนูว่าทุกคนน่าจะเก่งกว่าหนูตอนเนี้ย
นะฮะ ช่วยส่งกำลังใจครับง่ายๆครับเดี๋ยวพอนะครับเปิดเครื่องปั่นปั๊บเนี่ยที่เหลือมีหน้าที่
<laughs>
แค่นี้ใช่ไหมฮะคุณมุกครับถ้าเต้นดีฝีมือเรียกว่าอร่อยเลย
โอเคใช่ แน่นอนเลยอร่อยเข้มข้น
โอเคครับเตรียมตัวนะครับผมให้สัญญาณนะเพลงดังขึ้นมาเลยครับพร้อมแล้ว5
เปิดแล้วนะ
4 3 2 1เพลงไป ยังไงฮะ
ไม่มีใครเต้นเลย
โอ้โห เอ้า
มันต้องนานแค่ไหนอะพี่
เต้นได้สนุกมากเลยฮะตอนนี้
เออขอบคุณ
โอเคเพลงหยุดแป๊บหนึ่งครับ เรามาดูการปั่นกันต่อ
ได้ยังอะพี่
<laughs> ดูพูดถึงการเต้นแล้วนะเราข้ามไปเลยแล้วกัน
เราได้กันหรือยังอันเนี้ยได้พี่ได้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหนี่ อยากจะบอกว่าปั่นแป๊บเดียวจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเห็นไหมฮะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย
เราต้องเอาอันนี้ออก
สุดยอดมากนะฮะซึ่งใครอยากได้ยังไงครับตัวเครื่องปั่นก็มีจำหน่ายได้ที่มีจำหน่ายที่แม็คโครด้วยนะครับเชิญได้เลยนะครับ
แล้วก็ใส่
ออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะพี่ เอาตายแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โถ
เดี๋ยวลองชิมฝั่งนี้ขยับนิดนึงขยับนิดนึงครับพี่ ขอเป็นหน้ากระดานนิดนึงฮะจะได้ เห็นทุกคนเห็นทุกคนนะฮะ โอเคอ่ะขอขยับมาฝั่งนี้หน่อยจะได้เดี๋ยวจะให้น้องมุกมีสเปซในการตกแต่งด้วย โอเค เมื่อสักครู่ครับมีใครเต้นบ้างครับผม <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างการปั่นอยู่คุณมุกก็หันไปมองอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่สองคนนี้เต้นสองคนนี้
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมกองเชียร์ของเรานะฮะ ที่เห็นอยู่นะครับที่อยู่ในแก้วนะครับนั่นคือโยเกิร์ตนั่นเองนะฮะก็ได้ใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็ top บนเนี่ยนะครับเป็นตัวสตรอเบอรี่ปั่น นะฮะ แต่เคล็ดลับของความอร่อยแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยครับสำหรับเมนูนี้นั่นคืออะไรรู้ไหมฮะ นั่นคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาไม่มีใครถามเลยเหรอครับ
มันคืออะไรคะพี่ มันคืออะไร
<laughs> รู้สึกเหงามากเลย
มันคือท็อปปิ้ง
อ๋อมีคนคุยกับผมแล้ว นะฮะอ๋อโอเค คุณมืดถามไม่มีใครตอบเลยใช่ไหมฮะ <laughs> คือเราจะมีตัว วัตถุดิบเด็กหรือว่า decorate ต่างๆ decoration นะฮะตกแต่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
อ่า
นะครับย้ำนะครับยังไงฝากทุกท่านนะครับฝากแฮชแท็กด้วยนะครับที่ Facebook ของแม็คโครนะฮะตอนนี้ย้ำเลยนะครับฝากแฮชแท็กเลยนะฮะตามนี้เลยนะครับ